แม่แอร์ค่ะคือลูกค้าทักมาบอกว่ากิน PrEP ไปแล้วอะท้องยุบแล้วเอวจาก 25 เหลือเอว 23 ผิวก็เนียนด้วย PrEP นี่มันช่วยได้จริงเหรอคะแม่
เฮ้ยก็ช่วยได้แต่ต้องบอกว่าเขาเป็นคนตัวเล็กมากก่อนปะ
อืมใช่ 25เองอ่ะอืมเออ
พอเวลาพุงยุบอะ หน้าท้องล่างเนี่ยมันยุบมันก็ทำให้เอวเนี่ยมันยุบใช่ปะและหน้าท้องล่างอะมันคือช่องที่มันเก็บพวกกระเพาะถ้าสมมติว่ามันมีของเก่าของเสียเนี่ยสะสมเยอะมันก็ทำให้หน้าท้องตรงเนี้ยมันปูดขึ้นมันตุ๋ยขึ้นเวลากินไปแล้วตรงเนี้ยมันหายไปมันทำให้เอวลูกขามันคอดมันเล็กมันลดลง
อ๋อ อืม อ๋อ
แต่ว่าข้อดีการกินต่อเนื่องก็คือมันช่วยดักจับไขมันลดการสะสมแป้งในน้ำตาลดการเกิดโรคอ้วนต่อมามันก็ช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญถ้าลูกค้าคุมอาหารดีๆกินอาหารดีๆปุ๊บเนี่ยระบบเผาผลาญดีขึ้นสัดส่วนลูกค้ากระชับลงแบบมันไม่ย้วยอ่ะมันไม่เหมือนกับการที่แบบลูกค้าไปทานยาลดน้ำหนักเข้าใจป่ะ
อ๋อ อื ม
แค่นี้แหละดีใจกับเขาด้วยว่ะเอว23
อืม เออแล้วผิวก็เนียนเพราะว่ามันไม่มีของเก่าของเสียเนาะ
แน่นอนพอเพชรมีวิตามินแล้วก็มี SOD จ้าต้านแก่
อ่า ลำไส้ก็เลยดูดดี
PrEP พรีไบโอติก